ใจที่ไม่ยอมแพ้คือพลังที่จะเปลี่ยนชีวิต ในทุกช่วงชีวิตของคนเราไม่มีใครที่จะไม่เคยพบเจอกับอุปสรรคความล้มเหลว หรือความผิดหวังบางคนสะดุดล้มตั้งแต่ยังเริ่มต้นบางคนล้มทั้งที่เดินมาไกลแล้วบางคนล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนรู้สึกหมดแรงจะลุกขึ้นอีกแต่ท่ามกลางความล้มเหลวเหล่านั้นยังมีสิ่งหนึ่งที่สามารถนำพาเราให้ก้าวต่อไปได้และนั่นก็คือใจที่ไม่ยอมแพ้ ใจที่ไม่ยอมแพ้ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดแต่มันเกิดจากประสบการณ์การเผชิญหน้า และการเลือกที่จะไม่ถอย ในวันที่ทุกอย่างกำลังพังทลายใจ ที่ไม่ยอมแพ้จึงไม่ใช่พลังธรรมดาแต่มันคือพลังที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลังเปลี่ยนความล้มเหลวเป็นแรงขับเคลื่อนและเปลี่ยนวันที่มืดมิดให้กลายเป็นวันที่มีความหมาย จุดเริ่มต้นของการไม่ยอมแพ้ ในชีวิตของทุกคนต่างมีความฝันความหวังและเป้าหมายที่อยากไปให้ถึงแต่หนทางสู่เป้าหมายเหล่านั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบมันเต็มไปด้วยอุปสรรคความท้อแท้และคำถามมากมายว่า เราจะไปต่อได้ไหมมันคุ้มค่าหรือเปล่า เราทำได้จริงหรือ คำถามเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราอ่อนแอแต่มันเกิดขึ้นเพราะเราเป็นมนุษย์ สิ่งที่ทำให้บางคนไปถึงเส้นชัยได้ไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุดหรือโชคดีที่สุดแต่เป็นเพราะเขาไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยแม้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อในตัวเขาแม้ในวันที่เขาเองก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองแต่เขาเลือกที่จะเชื่อว่าตราบใดที่ยังไม่ยอมแพ้ชีวิตก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ เราอาจเคยได้ยินว่าความล้มเหลวคือบทเรียนแต่ในขณะเดียวกันความล้มเหลว ก็คือบททดสอบว่า เรามีใจที่เข้มแข็งแค่ไหนเราจะเลือกเดินต่อหรือจะยอมแพ้ตรงนั้นความล้มเหลวไม่เคยฆ่าใครมีแต่ความคิดยอมแพ้ต่างหากที่ทำลายชีวิต บางคนล้มเหลวเรื่องงานบางคนล้มเหลวเรื่องความรักบางคนล้มเหลวในหน้าที่บางคนล้มเหลวในความฝันแต่นั่นไม่ได้แปลว่า เราไม่มีคุณค่ามันแค่แปลว่า เราอยู่ในเส้นทางที่ยังต้องเรียนรู้และไม่มีใครล้มเหลวตลอดไปถ้ายังไม่หยุดเดิน การไม่ยอมแพ้จึงไม่ใช่การปฏิเสธความล้มเหลวแต่คือการยอมรับความล้มเหลวอย่างกล้าหาญและเลือกที่จะลุกขึ้นใหม่จากตรงนั้น ใจที่ไม่ยอมแพ้คือความกล้าที่จะล้มอีกครั้ง หลายคนเข้าใจผิดว่าคนที่ไม่ยอมแพ้คือต้องไม่ล้มต้องเข้มแข็งตลอดเวลาแต่ความจริงแล้ว ใจที่ไม่ยอมแพ้คือใจที่ กล้าจะล้มอีกครั้งกล้าที่จะลองใหม่แม้จะเคยเจ็บปวดกล้าที่จะรักใหม่แม้เคยผิดหวังกล้าที่จะเริ่มต้นแม้จะเคยพังพินาศ มันคือใจที่ไม่ยอมให้ความกลัวมาหยุด เรามันคือการยืนหยัดแม้จะรู้ว่า ยังมีโอกาสล้มอีก และนั่นแหละคือความกล้าหาญอย่างแท้จริง พลังของความเชื่อในตัวเอง ในวันที่โลกทั้งใบไม่เชื่อในตัวคุณขอแค่คุณยังเชื่อในตัวเองก็พอ เพราะความเชื่อในตัวเองคือพลังพื้นฐานของใจ ที่ไม่ยอมแพ้คนที่ไม่ยอมแพ้ไม่ใช่คนที่ไม่เคยสงสัยตัวเองแต่คือคนที่แม้จะสงสัย ก็ยังเลือกจะเดินต่อเพราะเขาเชื่อว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้ามีค่าพอให้สู้ หลายครั้งที่เราไม่ได้ล้ม เพราะสถานการณ์ภายนอกแต่ล้ม เพราะใจเราหมดแรงเชื่อว่า เราทำไม่ได้เชื่อว่า เราไม่ดีพอใจ ที่ไม่ยอมแพ้จึงต้องเริ่มจากการเติมพลังให้ตัวเองมองเห็นคุณค่าในตัวเองแม้ในวันที่ไม่มีใครเห็น บทเรียนจากผู้คนที่ไม่ยอมแพ้ หากเราลองมองดูคนที่ประสบความสำเร็จในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักกีฬาศิลปิน หรือแม้แต่คนธรรมดาเราจะพบว่าแทบทุกคนล้วนเคยผ่านความล้มเหลวทั้งนั้นแต่สิ่งที่เหมือนกันคือพวกเขาไม่ยอมแพ้ โทมัส เอดิสันล้มเหลวกว่า หนึ่งพัน ครั้งก่อนจะสร้างหลอดไฟได้สำเร็จ เจ เค โรลลิงถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธหลายครั้งก่อนที่แฮร์รี่พอตเตอร์จะกลายเป็นหนังสือที่คนทั้งโลกหลงรัก ไมเคิลจอร์แดนถูกคัดออกจากทีมบาสเกตบอลในโรงเรียนมัธยมแต่เขาไม่ยอมแพ้จนกลายเป็นตำนาน ตัวอย่างเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากโชคแต่เกิดจากใจที่ไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่ถูกมองข้ามแม้ในวันที่ไม่มีอะไรเป็นใจ เมื่อเรายังมีลมหายใจเรายังมีโอกาส ไม่มีคำว่าสายเกินไปหากใจยังไม่ยอมแพ้ คุณอาจเริ่มต้นช้ากว่าคนอื่น คุณอาจเจ็บปวดมากกว่าคนอื่น แต่ถ้าคุณยังลุกขึ้นและเดินต่อ คุณก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้เสมอ จงอย่าปล่อยให้ความล้มเหลวครั้งหนึ่งมาตัดสินคุณค่าของทั้งชีวิต และอย่าปล่อยให้คำพูดของใครมาหยุดความฝันของคุณ ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเร็วที่สุดแต่เป็นสิ่งที่ไม่ยอมเลิก ในยุคที่ทุกอย่างดูรวดเร็วเรามักหลงคิดว่าความสำเร็จต้องมาในพริบตา แต่ความสำเร็จที่ยั่งยืนมักเติบโตจากความพยายามที่ต่อเนื่อง จากการไม่ยอมเลิก จากการลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้ม และจากใจที่บอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ สรุปใจที่ไม่ยอมแพ้คือของขวัญล้ำค่าที่เราต้องให้ตัวเอง คุณอาจไม่มีทรัพย์สินไม่มีคนสนับสนุนไม่มีอะไรเลยในตอนนี้ แต่ถ้าคุณยังมีใจที่ไม่ยอมแพ้ คุณยังมีโอกาสสร้างทุกสิ่งขึ้นมาใหม่ได้เสมอ เพราะชีวิตจะไม่เปลี่ยนจากภายนอก แต่เปลี่ยนจากใจที่กล้าใจที่อดทนและใจที่ไม่ยอมแพ้